บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซากปรักหักพังของเมืองโบราณ เนื่องจากสถานที่ห่างไกลของดินแดนแห่งความโกลาหล จึงมีระยะทางที่ยาวมากจากจักรวรรดิโพจุน จียูถูกเซี่ยวกูอุ้มเพื่อบินและใช้เวลาเกือบหนึ่งวันกว่าจะถึงดินแดนแห่งความโกลาหล ช่วงเวลานี้ ด้านหน้าของจียูเป็นกำแพงเมืองเล็กๆที่ทรุดโทรม เผยให้เห็นบรรยากาศอันเก่าแก่ มีกำแพงพังอยู่ทุกที่ แต่ละส่วนมีความยาวเพียงไม่กี่เมตรหรือหลายสิบเมตร ไม่รู้ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นที่นี่ จะกลายเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ ติง โฮสได้ก้าวไปอีกขั้นและได้รับค่าประสบการณ์ขององค์การเคลื่อนไหวระดับบนระดับพื้นดิน แฟลชไร้เงา แล้ว หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ติง โฮสได้ก้าวไปอีกขั้นและได้รับค่าประสบการณ์ขององค์การเคลื่อนไหวระดับบนระดับพื้นดิน แฟลชไร้เงา แล้ว หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ จีโยเดินผ่านซากปรักหักพังทีละขั้น คนไร้บ้านยากจนมีอยู่ทั่วไป บริเวณใกล้เคียงมีบ้านไม่มากนักที่สามารถรองรับคนได้ไม่มากนัก ติง โฮสได้ใช้ พลังการรับรู้จิตวิญญาณ และ พลังวิญญาณ ได้รับประสบการณ์ หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง จีโยสัมผัสได้ผ่านพลังวิญญาณของเขา พบว่าผู้พเนจรส่วนใหญ่ในพื้นที่ใกล้เคียงอยู่ที่ Tempering Body Real เท่านั้นไม่ใช่แม้แต่ผู้ที่อยู่ในยุคกวนเรียว ในขณะนี้จีโยสงสัยว่าเขาไปผิดที่หรือเปล่า นี่คือสถานที่แห่งความวุ่นวายจริงๆเหรอ จีโยจงใจหยิบแผนที่ออกมาและตรวจดูอย่างละเอียดก่อนที่จะพบว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน จากนั้นเขาก็พบว่าเขาบังเอิญบังเอิญไปเข้าไปในสลัมในดินแดนที่วุ่นวาย และสลัมแห่งนี้คือซากปรักหักพังของเมืองเล็กๆ จีโยเพิ่งถามชายยากจนในท้องถิ่นให้รู้เรื่องนี้ กว่าร้อยปีที่แล้วเมืองเล็กๆแห่งนี้ถูกรุกรานโดยผู้คนจากดินแดนแห่งความโกลาหล เผาฆ่าปล้นปล้น มีเพียงไม่กี่คนที่รอดชีวิตเนื่องจากพบสถานที่ห่างไกลเกินไป พวกเขาไม่รู้ว่าจะหนีไปที่ไหนและผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่เลือกที่จะอยู่ที่นี่เพื่อความอยู่รอด และคนจำนวนไม่น้อยที่หลบหนีอาจถูกฆ่าโดยแมลงและสัตว์มีพิษระหว่างทาง โชคดีเนื่องจากถูกรุกรานเมื่อกว่าร้อยปีก่อน มันเกือบจะถูกรื้อค้นและผู้คนในสถานที่วุ่นวายก็ไม่ดูถูกมัน และมีคนเพียงไม่กี่คนที่มาที่นี่อีกครั้ง ผู้รอดชีวิตขายทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้ และแม้กระทั่งทลายกำแพงเมืองเพื่อแลกเงินกับพ่อค้าที่ผ่านไปมา จนถึงตอนนี้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมกำแพงเมืองเหล่านี้จึงมีลักษณะเป็นตอนๆไม่เรียบร้อยและสั้นและคาดว่าพวกเขาจะพังยับเยินโดยคนจนในท้องถิ่นในอีกกว่าสิบปี จียูไม่ใช่คนใจดี ชีวิตและความตายของคนจนที่นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับเขา เขายังมีโอกาสน้อยที่จะใช้เงินของตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านี้ที่เขาไม่รู้จักเลย หลังจากการซักถามจีโยก็โยนเหรียญทองคำหนึ่งให้กับชายยากจนที่ถูกเขาสอบปากคำเมื่อสักครู่นี้ เมื่อมองดูเหรียญทองในมือของเขา ชายผู้น่าสงสารก็รู้สึกยินดีทันที ในฐานะชายยากจนในซากปรักหักพังเขาไม่เคยเห็นเหรียญทองเลยสักสองสามครั้ง ขอบคุณลูกชาย ขอบคุณลูกชาย เขากล่าวขอบคุณมาก เหรียญทองนี้เพียงพอให้เขากินและดื่มเป็นเวลานาน นายท่านกรุณารอสักครู่ อย่างไรก็ตามเมื่อจียูกำลังจะเดินผ่านซากปรักหักพังชายผู้น่าสงสารก็หยุดเขาอีกครั้งทันที คุณต้องการอะไรอีก จีโยหันกลับมาถาม ฉันมีความลับที่ไม่เป็นความลับ ไม่รู้ว่านายน้อยสนใจหรือเปล่า ชายผู้น่าสงสารกระซิบ เขาต้องการตอบแทนความเมตตาของนายน้อยด้วยวิธีนี้ พูดสิ จีโยสนใจจริงๆ ในซากปรักหักพังที่แต่เดิมเคยเป็นคฤหาสน์ของเจ้าเมือง มีสมบัติที่เจ้าเมืองคนสุดท้ายทิ้งไว้ ชายผู้น่าสงสารพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ว่ากันว่าในช่วงเวลาสุดท้ายขององค์การล่มสลายของเมือง เจ้าเมืองคนสุดท้ายได้ก่อตั้งชุดปิดผนึกขนาดใหญ่โดยเสียค่าใช้จ่ายในการเผาแก่นแท้ของชีวิตทั้งหมดของเขา และปิดผนึกสมบัติล้ำค่าที่สุดทั้งหมดไว้ข้างใน จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครสามารถทำลายผนึกนั้นได้ แม้แต่ผู้บุกรุกก็ตาม แต่ในความเป็นจริงนอกเหนือจากรูปแบบการผนึกขนาดใหญ่แล้ว ยังมีผนึกที่อ่อนแอกว่าซึ่งอยู่ใต้ซากปรักหักพังของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง หลังจากการล้างมานานกว่าร้อยปี รูปแบบการผนึกนั้นอ่อนแอลงมากไม่ควรเป็นเช่นนั้นปัญหา ยกเว้นฉันมีคนไม่มากที่รู้จักรูปแบบการผนึกใต้ดิน และพวกเขาจะไม่บอกบุคคลภายนอกได้ง่ายๆ แม้ว่าสมบัติภายในจะค่อนข้างธรรมดา แต่ก็ยังดีสำหรับนายน้อย อย่างไรก็ตามชายผู้น่าสงสารเองก็ไม่สามารถทะลุผ่านรูปแบบการปิดผนึกใต้ดินมาทั้งชีวิตได้ ดังนั้นเขาจึงบอกชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขา ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเห็นสมบัติเหล่านั้นหรือไม่ เขาก็ตอบแทนความเมตตาของเขา สำหรับสมบัติอันล้ำค่าในรูปแบบการผนึก เขาเพิ่งกล่าวถึงพวกมันในอดีต ไม่ใช่ว่าเขาประเมินนายน้อยคนนี้ต่ำไป แต่เป็นเวลากว่าร้อยปีแล้วและไม่มีใครสามารถทะลุผ่านรูปแบบการผนึกขนาดใหญ่ได้ หลังจากฟังคำพูดของชายผู้น่าสงสาร จีโย่ก็ค่อนข้างสนใจรูปแบบการผนึกขนาดใหญ่ หลายปีที่ผ่านมาไม่มีใครทำลายรูปแบบใหญ่ได้ เขาอยากจะไปสักพักจริงๆ จากนั้นจีโยก็ตอบแทนชายผู้น่าสงสารด้วยเหรียญทองสองเหรียญ ชายผู้น่าสงสารหลั่งน้ำตาด้วยความซาบซึ้งและตื่นเต้นทันที เขาได้รับสามเหรียญทองจากลูกชายคนนี้ และเขาจะไม่ต้องกังวลเรื่องการดำรงชีวิตเป็นเวลาหนึ่งปี บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เมืองแห่งความโกลาหล ตามที่ชายผู้น่าสงสารพูดไว้ก่อนหน้านี้ จีโยมาถึงซากปรักหักพังของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง ในบรรดาซากปรักหักพังมีเพียงอาคารเก่าเพียงแห่งเดียวที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ ตัวอาคารล้อมรอบด้วยชั้นหินที่มองไม่เห็น เห็นได้ชัดว่านี่คือรูปแบบการปิดผนึกที่ชายผู้น่าสงสารพูด ติง โฮสเหลือบมองที่รูปแบบผนึกระดับที่ห้า และกระตุ้นความสามารถในการเข้าใจถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่า ติง ขอแสดงความยินดีกับโฮสคุณเข้าใจ รูปแบบผนึกอันดับห้า สำเร็จแล้ว เมื่อมองแอลวบแรกจีโยก็เข้าใจ รูปแบบผนึกระดับที่ห้า นี้ รวมถึงวิธีทำลายรูปแบบก็เข้าใจเช่นกัน รูปแบบการปิดผนึกนี้สามารถป้องกันไม่ให้ทุกสิ่งเข้าสู่ช่วงขององค์การก่อตัว นอกเหนือจากการทำลายรูปแบบนี้แล้ว วิธีเดียวที่จะทำลายบาเรียได้คือใช้กำลังอันดุร้าย และเพื่อทะลวงผ่านอุปสรรคของรูปแบบการผนึกอันดับห้า อย่างน้อยที่สุดเราจะต้องมีความแข็งแกร่งเหนือระดับที่ห้าของขอบเขตวิญญาณที่ลึกซึ้ง แม้ว่าเซี่ยวกูจะอยู่ที่นั่นแต่จียูก็ไม่อยากพึ่งพาเซี่ยวกูจนกว่าเขาจะต้องทำ แม้ว่าเขาจะต้องกลายเป็นนักเวทระดับห้าเพื่อทำลายรูปแบบนี้ แต่ตอนนี้เขาอยู่ไม่ไกลจากการกลายเป็นนักเวทระดับห้าแล้ว จีโยยังจำได้ว่าชายผู้น่าสงสารบอกว่ามีรูปแบบการปิดผนึกที่ค่อนข้างอ่อนแออยู่ใต้ซากปรักหักพัง เมื่อเขาทะลุผ่านรูปแบบการปิดผนึกที่ค่อนข้างอ่อนแอ เขาอาจจะสามารถทะลุผ่านและกลายเป็นนักเวทระดับห้าได้ด้วยความช่วยเหลือของระบบ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จีโยก็เริ่มสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของอาเรปิดผนึกผ่านพลังวิญญาณของเขา ติง โฮสได้ใช้ พลังการรับรู้จิตวิญญาณ และ พลังวิญญาณ ได้รับประสบการณ์ หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ช่วงเวลาต่อมาจีโยก็สัมผัสได้ว่ารูปแบบการผนึกที่อ่อนแอกว่านั้นอยู่ใต้เท้าของเขาพอดี ติง เจ้าบ้านทำการชกมวยระดับต่ำ กูซาฉวนเจยอ และกูซาฉวนเจยอได้รับประสบการณ์ความชำนาญถึง เก้าเก้าเก้า เท่า ติง ขอแสดงความยินดีกับพิธีกรวิธีการชกมวยระดับต่ำ มวยสังหารเดี่ยว ได้ทะลุทะลวงไปสู่ขอบเขต ประสบความสำเร็จเล็กน้อย ได้สำเร็จ หลังจากนั้นจีโยก็ชกพื้นใต้เท้าของเขาโดยตรง มันยังทำลายแผงปิดผนึกที่อยู่ด้านล่างอีกด้วย ติง ผู้ดำเนินรายการได้ดู รูปแบบผนึกระดับสาม และกระตุ้นความสามารถในการเข้าใจถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่า ติง ขอแสดงความยินดีกับ host คุณเข้าใจ รูปแบบการผนึกระดับสาม สำเร็จแล้ว ติง host ได้ทำลาย รูปแบบผนึกระดับสาม และได้รับประสบการณ์ การบรรลุรูปแบบถึง เก้าเก้าเก้า เท่า ติง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพ ความสำเร็จของรูปแบบ ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงตำแหน่งปรมาจารย์รูปแบบระดับต่ำห้าคน ด้วยประสบการณ์การก่อตัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งที่ได้รับจากการถอดรหัสรูปแบบการผนึกระดับสาม จีโยก็ทะลุทะลวงไปสู่นักเวทระดับต่ำระดับห้าได้ในทันที นี่ก็หมายความว่าเขาสามารถทำลายรูปแบบผนึกระดับที่ห้าได้ แต่ขณะนี้พื้นใต้ฝ่าเท้าของเขาพังทลายลง จีโยตามกระแสและล้มลง มันถูกต้องแล้วที่จะรวบรวมสมบัติทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ใต้นี้ ไม่ว่าจะคุ้มค่าหรือไม่ก็ตาม หลังจากลงไปก็พบว่ามีห้องลับอยู่ข้างใต้ สิ่งของส่วนใหญ่ในห้องลับถูกวางไว้ด้านข้าง ดังนั้นมีเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นที่ถูกกดทับด้วยหินที่ถล่มลงมา จีโยไม่สนใจที่จะดูแลสิ่งที่ถูกระงับเหล่านั้น ติง โฮสเปิดใช้งาน พลังจิตระดับทอง และพลังจิตวิญญาณระดับทองจะได้รับประสบการณ์ หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้า ครั้ง เขาระดมพลังจิตของเขาโดยตรงและนำกองสิ่งต่างๆรอบตัวเขาเข้าสู่วงแหวน จากนั้นเขาก็กระโดดออกจากหลุมใหญ่ด้านบน จากนั้นจีโยก็เดินไปที่รูปแบบการผนึกอันดับที่ห้า ก่อนหน้าพร้อมที่จะเริ่มแตกรูปแบบการผนึกอันดับที่ห้า จีโยฉันสามารถทุบสิ่งนี้ได้ด้วยหมัดเดียว ทันใดนั้นกระดูกเล็กๆที่อยู่ข้างๆเขาก็พูดขึ้น ไม่ฉันจะทำเอง จียูหัวเราะ ไม่กี่นาทีต่อมา ติง โฮสได้ทำลาย รูปแบบการปิดผนึกระดับที่ห้า และได้รับประสบการณ์ ความสำเร็จของรูปแบบถึง เก้าเก้าเก้า เท่า แม้ว่าวิธีการแคร็กจะค่อนข้างลำบาก แต่ความเร็วในการแคร็กของจียูก็ยังเร็วมากเมื่อเขาคุ้นเคยกับวิธีการนี้ ในขณะนี้สิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นที่อยู่ตรงหน้าเขาหายไปทันที จียูเดินเข้าไปได้ ผลักเปิดประตูโดยตรงแล้วเข้าไปในอาคาร ฉันเห็นเครื่องประดับทองและเงิน ยาสมบัติแผนที่แถวหนังสือโกงวัตถุดิบทุกที่ สมบัติทุกชนิดอยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้จีโยไม่มีเวลาตรวจสอบอย่างรอบคอบทีละคน และนำพวกเขาทั้งหมดขึ้นสังเวียนในคราวเดียว ติง โฮสเปิดใช้งาน พลังจิตระดับทอง และพลังจิตวิญญาณระดับทองจะได้รับประสบการณ์ หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง หลังจากรวบรวมสมบัติทั้งหมดภายในแล้ว จีโยก็ออกจากอาคาร คาดว่าอาคารหลังนี้จะถูกทำลายโดยคนจนเหล่านั้นในเวลาอันสั้น ในเวลานี้จียูได้ออกจากซากปรักหักพังของเมืองโบราณไปแล้ว ตามแผนที่หลังจากที่เขาออกจากซากปรักหักพังของเมืองโบราณ เขาต้องผ่านทะเลทรายก่อนที่จะไปถึงเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองเพียงแห่งเดียวในดินแดนแห่งความโกลาหล เมืองหลวงแห่งความโกลาหล ในสถานที่ที่รุนแรงและวุ่นวายเช่นนี้ ทะเลทรายย่อมมีอันตรายมากกว่าโดยธรรมชาติ ระวังไม่เพียงแต่แมลงและสัตว์มีพิษเท่านั้น แต่ยังรวมถึงมนุษย์ด้วย ท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ส่วนใหญ่ที่จะปรากฏตัวในดินแดนที่วุ่นวายนั้นเป็นคนที่ชั่วร้ายอย่างยิ่ง มีคนยากจนเพียงไม่กี่คนเช่นซากปรักหักพังของเมืองโบราณ และเด็กที่มีพรสวรรค์เช่นจียูที่ได้สัมผัสประสบการณ์ แน่นอนว่ามีคนเพียงไม่กี่คนเช่นจียูแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในอาณาจักรล้ำลึก พวกเขาก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัยในสถานที่เช่นเคออสแลนด์ บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สามีกอดเขาหน่อย ติง โฮสได้ก้าวไปอีกขั้นและได้รับค่าประสบการณ์ขององค์การเคลื่อนไหวระดับบนระดับพื้นดิน แฟลชไร้เงา แล้ว หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ติง โฮสเปิดใช้งานพลังจิตเพื่อเปิดวงแหวน และพลังจิตวิญญาณระดับทอง จะได้รับค่าประสบการณ์ หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ เมื่อเดินอยู่ในทะเลทรายจีโยมองดูสิ่งที่เขาได้รับในสังเวียนก่อนหน้านี้ ยกเว้นทองเงินและอัญมณีที่ไม่จำเป็นต้องได้รับการดูแล เขาสแกนทุกอย่างอย่างคร่าวๆ ยาแผนภาพรูปแบบสมบัติและอื่นๆส่วนใหญ่อยู่ในอันดับที่สามและบางส่วนก็ถึงอันดับที่สี่แล้ว นอกจากนี้ยังมีทักษะลึกลับแบบฝึกหัดและวิธีการลับระดับลึกลับหรือแม้แต่ระดับดินอีกด้วย มูลค่าของสมบัติเหล่านี้สูงมากและมีปริมาณมหาศาลมาก ครั้งนี้จีโยร่ำรวยในชั่วข้ามคืน ก่อนอื่นจีโยหยิบสมบัติสองชิ้นที่ขึ้นถึงอันดับสี่ออกมาจากแหวน อันหนึ่งคือหอกสีเงินและอีกอันเป็นเสื้อคลุมบางสีน้ำเงินที่ทำจากผ้าไหมพิเศษ ทั้งสองอย่างนี้เป็นสมบัติรองอันดับสี่ สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของจียูมากที่สุดคือหอกยาวที่เปล่งประกายด้วยแสงสีเงิน ทั้งตัวปืนและด้ามจับเป็นสีเงิน ที่จริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาสนใจปืนมาก เพียงแต่ว่าผมไม่มีโอกาสสัมผัสเส้นทางปืนตลอดเวลา เรามาเรียกมันว่าหอกเงินบริสุทธิ์กันดีกว่า เมื่อมองดูหอกเงินในมือของเขาจีโย่ก็คิดกับตัวเอง จากนั้นเขาก็มองไปที่เสื้อคลุมบางๆสีฟ้าในมืออีกข้าง ส่วนอย่างอื่น ขอเรียกมันว่าชุดหนอนไหมเขียวดีกว่า จียูเลือกชื่อสำหรับสมบัติทั้งสองนี้ ในขณะนี้จู่ๆจีโยก็ตระหนักได้ว่าเขาเพิ่งพลาดกระดาษฉีกขาดไปและไม่ได้สังเกตเลย ทันใดนั้นเขาก็รู้ทันทีว่ากระดาษแผ่นนี้ดูคุ้นเคย ติง พิธีกรได้ดูเล่มที่สามของส่วนที่เหลือของกังฟูหวังเทีย แยกท้องฟ้า และกระตุ้นความสามารถในการเข้าใจถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่า ติง ขอแสดงความยินดีกับ host คุณเข้าใจขั้นตอนที่สามขององค์การฝึกระดับราชา แยกท้องฟ้า สำเร็จแล้ว จีโยรู้สึกประหลาดใจทันที กระดาษที่ค้นพบโดยไม่ได้ตั้งใจนี้จริงๆแล้วเป็นเล่มที่สามของเศษที่เหลือของแบบฝึกหัด แยกท้องฟ้า เขาอยู่ในขั้นที่สองขององค์การฝึกระดับวัง แยกท้องฟ้า มาเป็นเวลานานแล้วและร่างกายของเขาก็อยู่ที่ระดับเก้าของร่างกายวิญญาณด้วย ตอนนี้ร่างกายของเขาก็ทะลุทะลวงมาถึงร่างกายส่วนแล้ว การแบ่งแยกทางร่างกายของทวีปเอ็กโอนเชียนจากอ่อนแอไปถึงแข็งแกร่งได้แก่ ร่างกายธรรมดาร่างกายวิญญาณร่างกายส่วนร่างกายราชา จีโยไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามีร่างกายที่ก้าวหน้ากว่านี้หรือไม่ ร่างกายลึกลับอยู่เหนือร่างกายฝ่ายวิญญาณ ตอนนี้หลังจากที่จียูเข้าใจกังฟู แยกสวรรค์ ระดับที่สามแล้วเขาก็ทะลุผ่านจากร่างวิญญาณระดับเก้าไปสู่ระดับแรกของร่างลึกลับโดยอัตโนมัติ ติง เจ้าบ้านได้ฝึกฝนพลังงานอันล้ำลึกเป็นเวลาหนึ่งนาที และได้รับมูลค่าประสบการณ์ของฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ ห้าร้อยยี่สิบห้า ดอกจันเก้าเก้าเก้า ครั้ง ติง เจ้าบ้านได้ฝึกฝนพลังงานอันล้ำลึกเป็นเวลาหนึ่งนาที และได้รับมูลค่าประสบการณ์ของฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ ห้าร้อยยี่สิบห้า ดอกจันเก้าเก้าเก้า ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ จีโยพยายามฝึกฝนมาสักระยะหนึ่ง และประสิทธิภาพขององค์การฝึกฝนก็ดีขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อเขากำลังจะเริ่มยกระดับวิธีการฝึกฝนขั้นที่สาม แยกท้องฟ้า เขาก็สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนเดินเข้ามาหาเขาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากด้านข้าง ติง โฮสได้ใช้ พลังการรับรู้จิตวิญญาณ และ พลังวิญญาณ ได้รับประสบการณ์ หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้า ครั้ง ฉันใช้พลังวิญญาณของฉันเพื่อสัมผัสมันอย่างระมัดระวัง เพียงเพื่อพบว่ามันเป็นหญิงสาวที่ถูกกลุ่มชายในชุดคลุมสีดำไล่ล่า ฐานการเพาะปลูกของหญิงสาวได้รับความสมบูรณ์แบบในยุคกวนจีอุซอง อีกกลุ่มหนึ่งประกอบด้วยชายหนุ่มหนึ่งคนและชายวัยกลางคนสี่คน ยกเว้นชายหนุ่มที่อยู่ในระดับเก้าของอาณาจักรหยูซวน ชายวัยกลางคนอีกสี่คนล้วนอยู่เหนืออาณาจักรตงซวน แม้ว่าฉันจะไม่ทราบเหตุผลแต่หญิงสาวก็ควรถูกตามล่า อย่างไรก็ตามจีโยไม่ต้องการสนใจเรื่องไร้สาระที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขา ในสถานที่เช่น Land of Chaos เกือบทุกคนเป็นศัตรูกัน มันไม่ฉลาดที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเอง จีโยทำราวกับว่าเขาไม่ได้สังเกตเห็นอะไรเลย และเดินต่อไปต่อไป ขณะที่เขาเดินเขาก็พร้อมที่จะเริ่มปรับปรุงขอบเขตขององค์การฝึก ไม่นานหลังจากนั้นหญิงสาวและชายห้าคนในชุดคลุมสีดำที่จีโยสัมผัสได้ก็ปรากฏตัวขึ้นในสายตาของเขา หญิงสาวและชายชุดดำทั้งห้าโดยธรรมชาติก็สังเกตเห็นจียูและเซี่ยวกูที่อยู่ข้างๆจียูเช่นกัน หญิงสาวมีความหวัง ดวงตาของเธอมีประกายแห่งแรงบันดาลใจ และเธอก็รีบวิ่งไปหาเด็กชายชุดดำที่อยู่ตรงหน้าเธอ หลังจากเข้าใกล้เด็กชายชุดดำแล้ว เธอก็กอดเขาโดยตรง คุณต้องการอะไร อย่างไรก็ตามจีโยใช้มือเดียวบังศีรษะของหญิงสาว เพื่อป้องกันไม่ให้หญิงสาวแตะต้องเขา หญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าเธอผมสีแดงยาวมัดติดราวกับไฟและร่างกายโค้งมนของเธอห่อหุ้มด้วยเสื้อผ้าสีดำ ความงามของเธอย่อมมีระดับ First Class โดยธรรมชาติ แต่เมื่อเทียบกับความงามที่จียูเคยเห็นมาก่อนผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอด้อยกว่าเล็กน้อย สามีในที่สุดฉันก็ได้ของแล้วทำไมไม่กอดเขาล่ะ ในเวลานี้หญิงสาวจู่ๆก็พูดอย่างตระหนี่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้จีโยกอดไม่ได้ที่จะผงะเล็กน้อย สิ่งนี้คืออะไร แต่จียูก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าผู้หญิงคนนั้นต้องถูกชายชุดดำห้าคนตามล่าเพราะอะไรบางอย่างที่เธอหยิบมา และตอนนี้เธอต้องการใส่ร้ายเขาเพื่อที่เธอจะได้หลบหนี เขาเหลือบมองชายชุดดำห้าคนที่ไล่ตามเขา และแน่นอนว่าเขามีเจตนาฆ่าอย่างรุนแรงต่อเขาด้วย แต่เขาจะปล่อยให้ผู้หญิงเลวแบบนี้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ออกไปให้ไกล ใบหน้าของจียูเปลี่ยนเป็นเข้มทันที ติง เจ้าภาพกวาดขาของเขาและวิธีเตะระดับต่ำระดับสีเหลือง เตะพายุ ได้รับคะแนนประสบการณ์ หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ติง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพเทคนิคขาเหลืองระดับต่ำ เตะพายุ ได้ทะลุทะลวงเข้าสู่ขอบเขต ประสบความสำเร็จเล็กน้อย ได้สำเร็จ เมื่อกวาดขาไปทางหน้าท้องของผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบสนองเลยไม่ต้องพูดถึงการหลบหลีก ไอ มีเลือดไหลออกจากปากของผู้หญิงคนนั้น และเธอก็ถูกไล่ออกล้มลงกับพื้นและกลิ้งไปมาหลายครั้ง เธอมองดูจียูด้วยความหวาดกลัวในดวงตาของเธอ เธอไม่เคยคาดหวังว่าเด็กชุดดำจะโจมตีกระทันหัน ไม่ต้องพูดถึงว่าเด็กชุดดำคนนี้ทรงพลังมาก จีโยมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอย่างไม่แยแส ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้กำลังมากนักในขานั้น แอลมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้ชายที่สำเร็จระดับที่เก้าของอาณาจักรหยูซวนจะทนได้ จากนั้นเขาก็หันหลังกลับและจากไป ยังมีประโยคเหลืออยู่ว่าฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอคุณไปต่อได้ หลังจากที่ชายห้าคนในชุดคลุมสีดำได้ยินสิ่งนี้ พวกเขาก็จับกุมผู้หญิงคนนั้นและไม่กล้าแสดงท่าทีบุ่มบามอต่อจีโย แม้ว่าพวกเขาจะไม่ทราบที่มาของเด็กชายชุดดำที่ปราบผู้หญิงคนนี้ได้อย่างง่ายดาย ตราบใดที่ของยังคงอยู่ มอบสิ่งของของคุณอย่างเชื่อฟัง ชายหนุ่มหนึ่งในห้าชายชุดดำคว้าผมของผู้หญิงคนนั้นและขู่ ผู้หญิงคนนั้นแสดงความเจ็บปวดบนใบหน้าของเธอ แต่ครู่ต่อมาก็มีการเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมปากของเธอ เมื่อสังเกตรูปลักษณ์นี้ชายทั้งห้าคนในชุดคลุมสีดำก็ตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ อะ ในขณะนี้พวกเขาสังเกตเห็นว่ามีกลุ่มคนรีบเร่งเข้ามาที่นี่อย่างดุเดือด จับเธอไปวิ่งกันเถอะ ชายหนุ่มรีบพูด อย่างไรก็ตามมันก็สายเกินไป ไม่นานก็มีคนกลุ่มหนึ่งล้อมรอบพวกเขา คนเหล่านี้คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่คุณพามาที่นี่ใช่ไหม ชายหนุ่มยังคงเหงื่อออกอย่างเย็นชาขณะที่เขาถามผู้หญิงคนนั้น อย่างไรก็ตามทันใดนั้นเขาก็รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นหนีจากเขาไปแล้ว ผู้หญิงผมแดงลากร่างที่บาดเจ็บของเธอไปหาฝูงชน นางสาว มหาอำนาจทั้งเจ็ดแห่งอาณาจักรตงซวนที่ขี่ม้าต่างก็กล่าวด้วยความเคารพ แต่ในเวลานี้พวกเขาพบว่ามีบางอย่างผิดปกติกับร่างกายของหญิงสาว นางสาวมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ทำไมคุณถึงได้รับบาดเจ็บใครเป็นคนทำ คนจากตระกูลเอ็กเชอร์คงจะทำได้ไปล้างแค้นคุณหญิงกันเถอะ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ทั้งเจ็ดจ้องมองไปที่ชายทั้งห้าในชุดดำทันที หนีไปเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มออกคำสั่ง ชายอีกสี่คนในชุดคลุมสีดำหนีไปที่นี่พร้อมกับเด็กหนุ่ม ไล่ล่า อย่างไรก็ตามทั้งเจ็ดคนกำลังจะไล่ตามและฆ่าพวกเขา แต่เขาถูกผู้หญิงผมแดงหยุดไว้ อะแฮมอย่าไล่ตามฉันตราบใดที่คุณได้สิ่งที่คุณมี ผู้หญิงผมสีแดงกระอักเลือดอีกครั้ง และพูดด้วยใบหน้าซีดและอ่อนแอ คุณหญิงคุณสบายดีไหม คนทั้งเจ็ดนั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อฟังคำสั่งของพวกเขา และไปตรวจสอบสภาพของหญิงสาวก่อน ฉันไม่เป็นไรเป็นคนอื่นที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ ผู้หญิงผมแดงอธิบาย มันคือใคร เอาของกลับมาโดยเร็วก่อนแล้วค่อยคุยกันระหว่างทาง ในเวลาเดียวกันจียูก็เดินออกไปแล้ว เขาสัมผัสได้โดยธรรมชาติว่าทีมของคน ทุกคนอยู่เหนืออาณาจักรตงซวน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ควรจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของผู้หญิงคนนั้น และชายทั้งห้าในชุดคลุมสีดำนั้นคงเศร้าโศกมาก แต่สิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับจียูและเขาก็ไม่สนใจที่จะกลับไปจัดการกับผู้หญิงคนนั้นอีก ไม่นานหลังจากนั้นจียูได้พบกับสัตว์ประหลาดระดับสามที่เทียบเท่ากับนักรบมนุษย์ในอาณาจักรทองกวน มันเป็นแมงป่องตัวใหญ่ที่มีความยาวลำตัว สองถึงสาม เมตร และหางของมันก็เต็มไปด้วยแสงพิษ ฉันไม่รู้ชื่อของสัตว์ประหลาดตัวนี้ ติง โฮสเปิดใช้งานพลังจิตเพื่อเปิดวงแหวน และพลังจิตวิญญาณระดับทอง จะได้รับค่าประสบการณ์ หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง จีโยหยิบหอกเงินสเตอร์ลิงออกมาจากแหวนโดยไม่ตั้งใจ เขาสามารถใช้แมงป่องพิษนี้เพื่อพัฒนาทักษะปืนของเขาได้ ติง โฮสยิงได้และ นักแม่นปืนขั้นพื้นฐาน ได้รับคะแนนประสบการณ์ หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ติง ขอแสดงความยินดีกับโฮส นักแม่นปืนขั้นพื้นฐาน ได้ทะลุผ่านไปสู่สถานะ ประสบความสำเร็จเล็กน้อย ได้สำเร็จ ติง ขอแสดงความยินดีกับโฮส นักแม่นปืนขั้นพื้นฐาน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่สถานะ บูรณาการ ติง ขอแสดงความยินดีกับโฮส นักแม่นปืนขั้นพื้นฐาน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงไปสู่สถานะ เชี่ยวชาญ ติง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพ นักแม่นปืนขั้นพื้นฐาน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงไปสู่สถานะ ปีนขึ้นไปถึงจุดสุดยอด ติง ได้รับการตรวจพบว่า นักแม่นปืนขั้นพื้นฐาน ถึงระดับความสมบูรณ์แบบแล้วแอลมันจะได้รับการอัปเกรดโดยอัตโนมัติเป็นนักแม่นปืนที่ด้อยกว่าของ นักแม่นปืนประสาทหลอน ระดับสีเหลืองโดยอัตโนมัติ ด้วยการสุ่มหอกในมือของจียูก้ามยักษ์สองตัวของแมงป่องพิษก็ถูกหักออก แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้กำลังมากนัก แต่หอกเงินสเตอร์ลิงซึ่งเป็นสมบัติระดับสีนั้นมีความคมมาก สามารถเจาะทะลุผิวหนังที่แข็งแกร่งของแมงป่องพิษได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ก้ามยักษ์ทั้งสองหัก แมงป่องพิษก็สูญเสียวิธีการโจมตีหลักไปวิธีหนึ่ง และสามารถโจมตีจียูได้ด้วยการแทงที่หางเท่านั้น ติง โฮสได้ใช้นักแม่นปืนที่ด้อยกว่าของระดับสีเหลือง หอกประสาทหลอน และนักแม่นปืนประสาทหลอนได้รับค่าประสบการณ์ความเชี่ยวชาญถึง เก้าเก้าเก้า เท่า ติง ขอแสดงความยินดีกับโฮสนักแม่นปืนที่ด้อยกว่าของ นักแม่นปืนประสาทหลอน ระดับห่วงได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่ขอบเขตของ ประสบความสำเร็จเล็กน้อย อย่างไรก็ตามจีโยยิงอีกนัดและตัดหางของแมงป่องพิษออก บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ช่างบังเอิญจริงๆเราพบกันอีกครั้ง ตอนนี้วิธีโจมตีหลักสองวิธีของแมงป่องพิษได้หายไปแล้ว มันเกือบจะสูญเสียความสามารถในการโจมตีไป ยกเว้นแต่การพุ่งเข้ามากัดด้วยปากของมันโดยตรง อย่างไรก็ตามจียูจะให้โอกาสแมงป่องพิษกัดเขาได้อย่างไร ติง โฮสได้ใช้นักแม่นปืนที่ด้อยกว่าของระดับสีเหลือง หอกประสาทหลอน และนักแม่นปืนประสาทหลอนได้รับค่าประสบการณ์ความเชี่ยวชาญถึง เก้าเก้าเก้า เท่า ติง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านนักแม่นปืนที่ด้อยกว่าของระดับหวง นักแม่นปืนประสาทหลอน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรแห่ง บูรณาการ นัดที่สามหอกเงินสเตอร์ลิงในมือของจียูทุบหัวแมงป่องพิษโดยตรงราวกับเน่าเสีย ขาของแมงป่องพิษพยายามดิ้นรนกับตำแหน่งสองสามครั้ง แต่หัวของมันหายไปแล้วแอลมันก็ไม่มีพลังที่จะฟื้นตัวแล้ว หลังจากนั้นไม่นานแมงป่องพิษก็สูญเสียพลังชีวิตไปโดยสิ้นเชิง เลือดพิษกำลังกัดกร่อนทะเลทรายบนพื้น หลังจากนั้นเขาได้พบกับมอนสเตอร์ระดับสองและมอนสเตอร์ระดับสามจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดถูกทำลายด้วยหอกเงินสเตอร์ลิงของจียู ติง โฮสได้ใช้นักแม่นปืนที่ด้อยกว่าของระดับสีเหลือง หอกประสาทหลอน และนักแม่นปืนประสาทหลอนได้รับประสบการณ์ความเชี่ยวชาญถึง เก้าเก้าเก้า เท่า ติง โฮสได้ใช้นักแม่นปืนที่ด้อยกว่าของระดับสีเหลือง หอกประสาทหลอน และนักแม่นปืนประสาทหลอนได้รับประสบการณ์ความเชี่ยวชาญถึง เก้าเก้าเก้า เท่า อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพนักแม่นปืนที่ด้อยกว่าของ นักแม่นปืนประสาทหลอน ระดับห่วงได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักร เชี่ยวชาญ ติง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านนักแม่นปืนที่ด้อยกว่าของ นักแม่นปืนประสาทหลอน ระดับห่วงได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงไปสู่สถานะ ถึงจุดสุดยอด ติง ได้รับการตรวจพบว่า หอกประสาทหลอน มาถึงสถานะที่สมบูรณ์แบบแล้วแอลมันจะได้รับการอัปเกรดเป็นนักแม่นปืนระดับกลางสีเหลือง หอกไร้ร่องรอย โดยอัตโนมัติ ตลอดทางลง ทักษะนักแม่นปืนของจียูยังคงทะลวงต่อไป มันถูกอัปเกรดโดยตรงเป็นนักแม่นปืนระดับกลางของหวงจี ในขณะนี้จียูเกือบจะออกจากทะเลทรายและมาถึงเมืองแห่งความโกลาหล เมื่อเขาเห็นอาคารรอบๆตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆเขาก็ตระหนักว่าเขามาถึงเมืองแห่งความโกลาหลแล้ว อย่างไรก็ตามนี่ยังคงเป็นพื้นที่ทะเลทรายแต่ไม่มีสัตว์ประหลาดและสัตว์ร้ายอีกต่อไปแล้ว และยังมีผู้คนมากมายมากกว่าเมื่อก่อน พูดให้ถูกคือนี่ควรเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างดินแดนทะเลทรายและเมืองหลวงที่วุ่นวาย จีโยยังคงเดินหน้าต่อไปทะเลทรายบนพื้นเริ่มน้อยลงเรื่อยๆและมีสิ่งปลูกสร้างและคนเดินเท้ามากขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆจีโยก็รู้สึกงุนงงเล็กน้อยจากนั้นจึงใช้พลังวิญญาณของเขาเพื่อสัมผัส ติง โฮสได้ใช้ พลังการรับรู้จิตวิญญาณ และ พลังวิญญาณ ได้รับประสบการณ์ หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ปรากฏว่าไม่มีกำแพงเมืองอยู่ในบริเวณใกล้เคียง แต่จีโยก็เหลือบมองแผนที่อีกครั้ง สถานที่ที่เขาอยู่ตอนนี้คือเมืองแห่งความโกลาหลจริงๆ แต่นี่เป็นพื้นที่ห่างไกลเล็กน้อย จากมุมมองนี้เมืองแห่งความโกลาหลไม่มีกำแพงกั้นเลย เมื่อเทียบกับเมืองทั่วๆไปเมืองที่วุ่นวายแห่งนี้ก็ดูแปลกไปนิดหน่อย และแม้ว่า Chaos Capital จะเป็นเพียงเมืองหลวงแต่ขอบเขตทางภูมิศาสตร์ก็ใหญ่กว่าเมืองหลวงของจักรวรรดิคังแลนมากกว่าสองหรือสามเท่า หากเปรียบเทียบกับอาณาจักรคังแลนทั้งหมดเมืองหลวงแห่งความโกลาหลนั้นมีขนาดประมาณหนึ่งในสี่ของขนาดของจักรวรรดิคังแลน ซึ่งถือว่าใหญ่มากสำหรับเมืองหลวง จีโยเดินผ่านคฤหาสน์โดยไม่ได้ตั้งใจ เขาเห็นคนงานที่แข็งแกร่งจำนวนมากขนของเข้าไปในคฤหาสน์ จีโยเงยหน้าขึ้นและพบว่าคือคฤหาสน์เหยา ทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงลมหายใจที่ค่อนข้างคุ้นเคย เขามองย้อนกลับไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเห็นผู้หญิงผมสีแดงที่เขาพบในทะเลทรายก่อนหน้านี้ เป็นคุณนั่นเอง ในเวลาเดียวกันผู้หญิงผมแดงก็เห็นจีโย่ด้วยและพูดด้วยความประหลาดใจ บังเอิญจังเลยเราเจอกันอีกแล้ว เช่นเดียวกับคนรู้จักเก่าของอีกฝ่าย จีโยพูดอย่างใจเย็น นั่นคือเขา ผู้หญิงผมสีแดงชี้นิ้วไปที่จียูทันทีและพูดด้วยสีหน้าเศร้าหมองว่า ผู้ชายคนนี้คือคนที่ทำให้ฉันเจ็บมาก่อน ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาผู้เชี่ยวชาญเจ็ดคนในอาณาจักรตงซวนที่ติดตามหญิงสาวผมสีแดงก็ระเบิดความเกลียดชังอย่างรุนแรงต่อจีโยทันที คุณเป็นเด็กสารเลวที่ทำร้ายผู้หญิงของเราเหรอ เด็กน้อยคุณรู้ไหมว่าหญิงสาวของเราคือใคร วันนี้เราจะให้เจ้าชดใช้ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ในชั่วพริบตาผู้เชี่ยวชาญทั้งเจ็ดคนจากอาณาจักรตงซวนก็ลงจากหลังม้าและล้อมรอบจีโยอย่างดุดัน ในเวลาเดียวกัน ผู้ชายที่ทำงานหนักเหล่านั้นซึ่งกำลังขนย้ายสินค้าต่างจงใจชะลอความเร็วลง ราวกับว่าพวกเขาต้องการดูการแสดงสักพักหนึ่ง พวกเขาไม่รู้ว่าเด็กชายชุดดำทำให้นางสาวเหยาขุ่นเคืองอย่างไร พวกเขารู้แค่ว่าเด็กชายชุดดำจะต้องทนทุกข์ทรมานมากในอนาคต นั่นคือมหาอำนาจทั้งเจ็ดแห่งอาณาจักรตงซวน แอละมันน่ากลัวที่จะคิดถึงมัน คุณพยายามจะสู้กับฉันเหรอ อย่างไรก็ตามใบหน้าของจียูสงบอยู่เสมอแม้จะมีรอยยิ้มเล็กน้อยก็ตาม ดูเหมือนนะว่าเขาจะไม่สนใจคนอีกเจ็ดคนเลย ฉันไม่เพียงต้องการต่อสู้กับคุณเท่านั้น แต่ยังต้องการยกเลิกการฝึกฝนของคุณและทำลายเส้นเอ็นและเส้นเอ็นของคุณด้วย มันน่าเบื่อเกินไปแค่ตัดแขนขาของเด็กคนนี้ออกทั้งหมดแล้วนำไปใส่ในเล้าเหมือนหมู เฮ้เฮ้นั่นก็ไม่เลวนะมันสามารถทำให้ชีวิตของเด็กคนนี้เลวร้ายยิ่งกว่าความตายได้ ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มทำอะไรคนเหล่านั้นได้คิดวิธีจัดการกับเด็กชายชุดดำที่อยู่ตรงหน้าแล้ว ขอโทษจริงๆฉันเกรงว่าจะทำให้คุณผิดหวัง ฉันได้ยินเพียงเด็กชุดดำพูดเบาๆ หลังจากนั้นทันทีหอกสีเงินก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา